สวัสดีครับ ผมมานทินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ วันนี้ไปซื้อจ๋าหลัวนะครับ ก็หรือ Ham Vietnam นะครับ ก็ โลไม่ใช่ขีดละ12,000ครับ ก็ เขาให้นี่มาด้วยครับเขาห่อมามี พริกเกลือพริกไทยนะครับ แล้วก็มี ยาแลวนะครับ หรือแตงกวามาด้วยนะครับ เดี๋ยวชิมหน่อยนะ โอ้นี่น่าทานเลยนะครับ นี่ต่างกับหมูยอนะครับ ตรงที่เขาจะเป็นเหมือนกับว่าเอาไปย่างหรือไปอบนะ อยู่ข้างนอกเลยเป็นแบบนี้ ไม่ได้ไปนึ่งครับผม อร่อยครับ อร่อย คุ้มราคา ซื้อมานี่ประมาณ35 บาท 2 ขีด จริงรสชาติก็กำลังพอดีนะครับ ไม่ต้องจิ้มเกลือก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เกลือพริกไทยมาแบบยังกับแบบฝรั่งเลยนะครับ ฝรั่งเลยบางทีเขาปรุงรสเขาใช้เกลือป่น ก็ได้ครับ เหมือนมีหอมน้ำปลาเล็กๆนะ นี่อยู่ที่กาเมานะครับ เมืองกาเมา ก็ซื้อมาแล้วก็นั่งกินในร้านอีกร้านหนึ่งครับพอดีเพื่อนเขาทานข้าว ครับ ก็รีวิวมาให้ดูนะครับ หมูยอนะครับ กับ แตงกวาครับก็ให้แตงกวามาแก้มด้วย แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ